สวัสดีจ้า มาลองเบิ่งเนาะ ตอนนี้น้ำหนักขึ้นเยอะมาก เกือบ เจ็ดสิบสาม กิโล เราต้องลดน้ำหนักแล้วจ้ะ เพราะว่าบ่ไหว เดินจะบ่ไหวปวดขา อาหารเช้านี้จ้ะ ไข่ต้มกับผักบุ้งลวก ไข่ต้มสองฟอง แล้วก็ใส่น้ำสุกี้หน่อย มันแบบว่า มันต้องลดนะจ๊ะช่วงนี้บ่ไหวเลย ขึ้นแบบ ขึ้นเกิน เยอะเกินจนแบบว่าเจ็บหัวเข่าอ่ะจ้ะ มันต้องกิน ต้องกินผัก ต้องลงให้ได้ เกือบ เจ็ดสิบสาม กิโล เดี๋ยวรอดูว่าเฮาสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ แล้วค่อยลอง ลองมาชั่งกิโลเบิ่งกันจ้ะ ว่าน้ำหนักเฮาจะได้ขนาดใด ตอนนี้พี่บุ๋ม เจ็ดสิบสอง โลครึ่ง ลองดูว่าเฮากินเช้า เช้าจะกินไข่ต้ม ตอนแลงก็จะกินไข่ต้มกับผักลวกเหมือนกัน ว่าเฮากินแล้วมันจะได้จั่งใด น้ำหนักมันจะลงขนาดใด แต่ว่าที่กินนี่เฮาก็บ่ต้องการว่าจะลดน้ำหนักเยอะมาก แต่ว่าเพื่อสุขภาพจ้ะ เพราะตอนนี้บ่ไหวเลย สุขภาพก็แย่ เจ็บขาปวดขาไปเบิดจ้ะ ได้อยู่นะ อร่อยอยู่นะ ฟีลกินหมูกระทะ ผักบุ้งกับน้ำสุกี้ นี่จ้ะ เขารอติดตามเบิ่งเด้อจ้าว่าน้ำหนักพี่บุ๋มจะลงบ่ จะลงไปขนาดใด หนึ่งอาทิตย์ มื้อนี้ลองเริ่มต้นที่วันพฤหัส เดี๋ยววันศุกร์เราจะไปชั่งกิโลดูว่าน้ำหนักมันจะลงไปขนาดใดจ้ะ เดี๋ยวรอดูนะจ๊ะ ไข่ต้มสองฟอง อร่อยจ้า สวัสดีจ้ะ